อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังเรื่องราวของซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญทั้งในยุคสมัยของท่านนบีมูฮัมมัด ยุคสมัยของคอลิฟะห์รอชีดีน ชายคนนี้มีบุคลิก 3 บุคลิกด้วยกันนะครับ และคนที่เรากล่าวถึงก็คือท่านอุบาดะห์ บินซอมิตครับ เป็นชาวมะดีนะห์เป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ชาวอันซอรที่เข้ารับอิสลามในช่วงแรก 3 บุคลิกของท่านอุบาดะห์ก็คือ 1. มุจาฮิดฟีซะบีลิลละห์ท่านเป็นผู้หนึ่งที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เวลาที่อยู่ในสนามรบนั้น ท่านเปรียบประหนึ่งสิงโตที่ห้าวหาญและเก่งกาจ บุคลิกที่ 2 คืออามิร บุคลิกในแบบที่ 2 ของท่านอุบาดะห์ บินซอมิตก็คือ ในยามหมดศึก ในยามสิ้นสุดการทำสงคราม ท่านจะเป็นผู้ที่ทำอิบาดะห์อย่างเข้มแข็ง เรียนรู้ศึกษาคัมภีร์ quran และบัญญัติศาสนาอิสลามอย่างจริงจัง บุคลิกในแบบที่ 3 ของท่านอุบาดะห์ บินซอมิตก็คือท่านเป็นมุอัลลิมัน ท่านเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนสอนบรรดาซอฮาบะห์ท่านอื่นๆ ท่านอุบาดะห์นั้นเป็นฮาฟิซที่เรียนรู้ศึกษาคัมภีร์ quran อย่างลึกซึ้งจนเข้าใจอย่างถ่องแท้และที่สำคัญนะครับ ท่านเป็นผู้ที่สอน quran ที่ดีเยี่ยมในยุคสมัยนั้นเลยทีเดียว การเป็นผู้เรียนที่ดี การเป็นผู้รู้ที่ดีนับว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ แต่การเป็นผู้ที่สอนผู้อื่นที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่าครับ ซึ่งท่านอุบาดะห์นั้นมีคุณสมบัติเพียบพร้อมในด้านนี้ทุกประการครับ โอ้พี่น้องผู้มีศรัทธาครับ ที่สำคัญนะครับซอฮาบะห์ชาวอันซอรท่านนี้ท่านอุบาดะห์เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมสัตยาบันอัลอากอบะห์เป็นครั้งแรกครับ เป็นช่วงที่ท่านนบีมูฮัมมัดยังไม่ได้อพยพไปยังมะดีนะห์นะครับ บุรุษท่านนี้เกิดในเผ่าคอสรอชที่เมืองมะดีนะห์เป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากชาวอาหรับเยเมนนะครับ ที่เดินทางอพยพมาตั้งถิ่นฐานในยัตริบ ซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองมะดีนะห์นะครับ และก่อตั้งชนเผ่าบานูเอาส์และคอสรอช และเหตุการณ์ในการให้สัตยาบันณอัลอากอบะห์นั้น ในครั้งแรกท่านอุบาดะห์ บินซอมิตมีอายุอยู่ประมาณ 40 ปีด้วยกันนะครับ ท่านอุบาดะห์ได้เล่าถึงเหตุการณ์นั้นว่า ฉันเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่อยู่ที่อัลอากอบะห์เราเป็นชาย 12 คนที่สาบานต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคำปฏิญาณที่อัลอากอบะห์ที่เราเรียกว่าไบอันอันนิซะเราได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ตั้งภาคีใดๆกับอัลลอฮ์จะไม่ลักขโมย จะไม่ล่วงประเวณี จะไม่ฆ่าลูกๆของเรา จะไม่เจตนาปลอมแปลงความเท็จ และจะไม่ฝ่าฝืนพระองค์ในเรื่องใดๆก็ตาม ถ้าท่านปฏิบัติตามนั้น สวรรค์ก็จะเป็นของท่าน แต่หากท่านทำบาปใดๆเหล่านี้ อัลลอฮ์จะให้อภัยหรือลงโทษตามที่พระองค์ทรงประสงค์ และเมื่อชาวมุสลิมมักกะห์ได้อพยพไปยังยัตริบ ซึ่งปัจจุบันคือเมืองมะดีนะห์ ท่านอุบาดะห์ บินซอมิตรวมถึงเผ่าบานูอัลฟและคอสรอชต่างได้มาต้อนรับและจัดที่พักพิงให้กับท่านนบีมูฮัมหมัดและบรรดาชาวมุฮาจิรีนที่มาจากมักกะห์และในการทำสงครามครั้งแรกของอิสลามก็คือสงครามบาดัรซึ่งมีท่านอุบาดะห์ได้เข้าร่วมทำศึกสงครามกับท่านนบีมูฮัมหมัดด้วย ที่จึงเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ของเศาะฮาบะห์ท่านนี้อีกประการหนึ่งนะครับในการเข้าร่วมศึกสงครามบาดัรถือเป็นเกียรติของพี่น้อง muslim ทุกคนที่เข้าร่วมทำสงครามมากกว่าครั้งไหนๆนะครับและท่านอุบาดะห์เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมทำสงครามร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนบีเกือบทุกสมรภูมินะครับและท่านอุบาดะห์ บินซอมิตเป็นหนึ่งในหัวหน้าเผ่าที่ได้ประกาศยกเลิกเป็นพันธมิตรกับชาวยิวที่อยู่ในบานูกอยนูกอก่อนที่จะทำศึกในสงครามคอนดักในโอกาสต่อมานะครับ ท่านอุบาดะห์และบรรดา muslim นั้นมีจำนวน 627 คนร่วมเดินทางไปต่อต้านชนเผ่าบานูมุสตอลิกซึ่งเป็นชนเผ่าหนึ่งเมื่อเดือนมกราคมและได้จับเป็นเชลย 200 ครอบครัวเชลยอูฐอีก 200 ตัวแกะอีก 5,000 ตัวนะครับและของใช้เป็นจำนวนมากและในเหตุการณ์ครั้งนี้เองซึ่งท่านอุบาดะห์ก็ได้สังหารชายคนหนึ่งในตระกูลอันซอรีโดยไม่ได้ตั้งใจครับวีรบุรุษท่านนี้ท่านอุบาดะห์ บินซอมิตเป็นหนึ่งในผู้ที่รวบรวมและเขียนคัมภีร์ quran ร่วมกับท่านมูอาสบินญะบัลท่านอุบัยอิบนุกะอับท่านอบูอายุบอัลอันซอรีและท่านอบูดาดาและภายหลังจากการเสียชีวิตของท่านนบีมูฮัมหมัดท่านอุบาดะห์รวมถึงชาวมุฮาจิรินและชาวอันซอรได้ปรึกษาหารือกันว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่งเป็นคอลิฟะห์ของอิสลามซึ่งท่านอุบาดะห์ บินซอมิตและชาวอันซอรได้เสนอชื่อซะอัดอิบนีอุบาดะห์ส่วนชาวมุฮาจิรินนั้นได้เสนอชื่อท่านอบูบักรและท้ายที่สุดผู้ที่ดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์คนแรกแห่งอิสลามหลังจากที่ท่านนบีมูฮัมหมัดเสียชีวิตนั้นก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับซึ่งเป็นบุรุษท่านหนึ่งที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นสหายรักของท่านนบีมูฮัมหมัดนับตั้งแต่อยู่มักกะห์นะครับหลังจากเสร็จสิ้นการแต่งตั้งคอลิฟะห์คนแรกนั้นท่านอบูบักรได้สั่งให้ท่านอุบาดะห์ปราบกบฏริดดะห์ทั่วแคว้นอาระเบีย ต่อมาในยุคสมัยของท่านอุมัรท่านอุบาดะห์ บินซอมิตเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับความไว้วางใจนะครับในการไปให้ความรู้สอน quran สอนบัญญัติศาสนาที่เมืองชามซึ่งท่านเป็นหนึ่งใน5ที่ได้รับหน้าที่นี้นะครับใน5คนนี้ก็มีท่านมูอาสบินจาบันท่านอบูอายุบอัลอันซอรีท่านอุบัยบินกะอับท่านอบูอัดดัดดาและท่านอุบาดะห์ บินซอมิตนะครับ และท้ายที่สุดเนี่ยก็คัดเหลือ3คนซึ่ง3คนนี้ก็คือท่านอุบาดะห์ บินซอมิตท่านอบูอัดดัดดา ท่านมูอาซบินจาบันครับ โดยที่ซอฮาบะห์ที่ชื่ออุบาดะห์บินซอมิตได้ทำการสอน quran อยู่ณเมืองฮิมส์หรือฮอมส์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นอยู่ในประเทศซีเรีย ถือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ของซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับได้รับความไว้วางใจในการสอนศาสนาอิสลามในยุคนั้น หลังจากที่กองทัพ muslim ประสบความสำเร็จในการพิชิตของท่านอบูอุบัยดะห์ท่านอบูอุบัยดะห์ได้แต่งตั้งให้อุบาดะห์บินซอมิตเป็นผู้ช่วยรองแม่ทัพนะครับในการพิชิตเมืองฮอมส์ วากีดีนะครับบันทึกไว้ในบันทึกการพิชิตชามว่าอุบาดะห์บินซอมิตเข้าร่วมในสงครามยัตมุก เฮราคลิอุสผู้ส่งสารไปยังวาฮานและสั่งไม่ให้เขาเริ่มทำสงครามกับชาว muslim จนกว่าเขาจะส่งผู้ส่งสารไปหาพวกเขาโดยสัญญาว่าจะส่งเงินและของขวัญให้ผู้บัญชาการทุกๆปีนะครับ อุบาดะห์บินซอมิตกล่าวว่าท่านไม่รู้หรือว่าเราเผชิญหน้ากับกองกำลังขั้นสูงของท่านที่อัชนาดาอินและที่อื่นๆอย่างไรและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รับชัยชนะเหนือพวกท่านอย่างไรและพวกท่านได้หนีไปได้อย่างไรเรารู้ว่าใครยังคงอยู่ในกองกำลังของท่านและพวกเขาเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเราเราได้ลิ้มรสเลือดและเราไม่พบว่าเลือดหวานกว่าเลือดของชาวโรมันฉันขอเรียกร้องให้ท่านเข้าสู่ศาสนาอิสลามและเข้าสู่ศาสนาของเรากับคนของท่านและรักษาเกียรติของท่านในชีวิตนี้และชีวิตหน้าอย่าเป็นคนรับใช้ของชาวโรมันที่ไม่สุภาพเหล่านี้และวางชีวิตของท่านไว้เพื่อช่วยพวกเขาจากการทำลายล้างท่านมาจากหัวหน้าชาวอาหรับและกษัตริย์แท้จริงศาสนาของเราได้ปรากฏขึ้นเดินตามทางของบรรดาผู้ที่สำนึกผิดและกลับไปหาอัลลอฮ์และศรัทธาต่อพระองค์และกล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์นี่คือคำกล่าวของท่านอุบาดะห์บินซอมิตนะครับที่ได้กล่าวกับฝ่ายโรมันและต่อมาก็เกิดสงครามขึ้นนะครับซึ่งฝ่าย muslim นั้นก็ได้พิชิตเอาชนะฝ่ายโรมันไบแซนไทน์ในสงครามยัรมุกซึ่งท่านอุบาดะห์พร้อมกับกองทัพของท่านอบูอุบัยดะห์และท่านคอลิดก็ได้พิชิตต่อไปจนไปถึงนอกสุดของประเทศซีเรียตอนเหนือหลังจากที่ซาทัสซึ่งเป็นเมืองป้อมปราการชายฝั่งถูกปราบในปีคริสตศักราชที่ 636 ท่านอุบาดะห์ได้รับคำสั่งจากท่านอบูอุบัยดะห์ให้เดินทัพไปยังเมืองลาวดีเซียหรือลาตาเกียท่านอุบาดะห์ได้พบกับการต่อต้านจากทหารท้องถิ่นเขาได้สังเกตเห็นว่าประตูเมืองนี้ประตูใหญ่ที่มีผู้ชายจำนวนมากสามารถเปิดได้เท่านั้นต้องใช้คนจำนวนมากในการเปิดประตูนี้ท่านอุบาดะห์ได้สั่งให้คนของเขาตั้งแคมป์ในระยะไกลและได้ขุดสนามเพลาะซึ่งสามารถซ่อนคนขี่ม้าไว้บนหลังม้าได้โดยท่านอุบาดะห์และกองทัพแซงทำเป็นว่าจะกลับไปที่เมืองฮอมส์ในตอนกลางวันในขณะที่ตอนกลางคืนเขาสั่งให้กองทัพกลับไปซ่อนตัวอยู่ในร่องลึกทันทีที่ผู้คน คิดว่ากองทัพ muslim จากไปแล้ว พวกเขาก็เปิดประตูเพื่อปล่อยวัวของพวกเขาออกไป ในขณะนั้นเองนะครับพี่น้องครับ ท่านอุบาดะห์บินซอมิตได้สั่งให้กองทัพของ muslim เนี่ยเข้าเปิดการโจมตีใส่ชาวโรมันไบแซนไทน์พวกโรมันไบแซนไทน์เนี่ยประหลาดใจนะครับแล้วก็ตั้งตัวไม่ทันในการที่จะปิดประตูนะครับ และกองทัพของ muslim นั้นก็เข้ามาและก็ได้ปีนกำแพงกล่าวตักบีรนะครับ ทหารไบแซนไทน์และประชาชนในท้องถิ่นจำนวนมากนะครับที่หลบหนีกลับมาและยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซึ่งท่านอุบาดะห์ยอมรับการยอมจำนนและอนุญาตให้พวกเขากลับไปอยู่ที่บ้านของตนได้นะครับ โดยการเสียภาษีให้กับผู้ปกครองนะครับ และในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ท่านอุบาดะห์บินซอมิตไม่ได้สั่งให้พี่น้อง muslim เนี่ยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างใด ๆ รวมถึงโบสถ์แต่ท่านได้เริ่มสร้างมัสยิด และใช้เวลาพักหนึ่งในการกำหนดลำดับบรรดาผู้นำศาสนาอิสลามให้กับประชาชน ต่อมานะครับในปี 640 ท่านอุบาดะห์ได้เข้าร่วมเป็นกองกำลังทหารของมูอาวิยะห์เพื่อพิชิตซีเรีย และท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำแม่ทัพขวาของกองทัพมูอาวิยะห์ในช่วงสงครามครั้งสุดท้ายกับชาวโรมันนะครับ ซึ่งชาว muslim ได้ถูกขับไล่หลายครั้งก่อนที่ท่านอุบาดะห์บินซอมิตและพี่น้อง muslim หลายคน
จะร่วมกันพิชิตเอาไว้ได้
ซึ่งสงครามครั้งนี้ muslim ได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ และดินแดนทางประวัติศาสตร์ของไบแซนไทน์ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งเขตทหาร ท่านอุบาดะห์ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าการคนแรกของปาเลสไตน์นะครับในปัจจุบัน ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 640 ระหว่างการปิดล้อมป้อมปราการบาบิโลนในอียิปต์เพื่อต่อต้านกองกำลังไบแซนไทน์อัมอิบนุลอาสได้เขียนจดหมายถึงท่านอุมัรเพื่อขอกำลังเสริม ท่านอุมัรได้ส่งคำตอบมาพร้อมกับกองทัพที่มาด้วย ซึ่งผู้บัญชาการ 4 คนในการพิชิตอียิปต์นั้น ท่านอุมัรได้ส่งมาเป็นชาวมุฮาจิรีน ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ทหารผ่านศึกอย่างโชกโชนนะครับ มีความสามารถในการสู้รบก็คือท่านซุเบรบินอาวาม และท่านมิกดาร์อิบนีอัลอัสวัด ส่วนผู้บัญชาการชาวอันซอรก็คือมัสลามะห์และอุบาดะห์บินซอมิต ทัพเสริมของ muslim ได้มาถึงที่บาบิโลนในช่วงเดือนกันยายนปีคริสตศักราชที่ 640 และในบันทึกของอิหมัมท่านหนึ่งได้บันทึกไว้ว่า muslim ที่พิชิตอียิปต์นั้นได้ยืนยันว่ามีท่านอุบาดะห์บินซอมิตเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกส่งไปช่วยเหลือท่านอัมอิบนุลอาส และต่อมาในช่วงปีคริสตศักราชที่ 640 อัมอิบนุลอาสพร้อมด้วยทหาร 8,000 นายนะครับของ muslim ซึ่งมีท่านอุบาดะห์บินซอมิต ท่านมิกดาร์บินอัลอัสวัดได้เอาชนะกองทัพไบเซนไทน์ที่มีกองทัพที่แข็งแกร่งนะครับจำนวน 20,000 นายได้ ภายใต้การควบคุมของทีโอดอร์ ในการปิดล้อมป้อมปราการบาบิโลนที่มีระยะเวลายาวนานหลายเดือนนะครับ หนึ่งในผู้นำก็คือท่านอุบาดะห์บินซอมิต ในระหว่างการปิดล้อมทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนทูตกัน เพื่อพยายามเจรจาสันติซึ่งกันและกันนะครับ ในวันที่นำไปสู่การสิ้นสุดการปิดล้อม ท่านอุบาดะห์บินซอมิตเป็นผู้แทนนะเป็นคณะผู้แทนเพื่อไปเจรจากับกษัตริย์มูเกากิสเป็นครั้งสุดท้าย มีรายงานว่ากษัตริย์มูเกากิส รู้สึกหวาดกลัวท่านอุบาดะห์บินซอมิตเมื่อได้เห็นรูปลักษณ์ที่ดุดันและสง่าผ่าเผยของท่านอุบาดะห์นะครับพี่น้องครับ และท่านอุบาดะห์ก็ได้กล่าวกับกษัตริย์มูเกากิส ซึ่งมีใจความว่าแท้จริงแล้วมีสหายของฉันอยู่ข้างหลังฉันกว่า 1,000 คน พวกเขาเป็นคนที่มีผิวคล้ำกว่าฉัน และน่ากลัวกว่าฉัน ถ้าท่านเห็นพวกเขา ท่านจะกลัวมากกว่าที่ท่านเห็นฉัน ฉันได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้า และวัยหนุ่มของฉันก็ล่วงเลย และการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ ท่านรู้ไหม ถ้าคนของท่าน100 คนต้องเผชิญหน้ากับคนของฉันเพียงคนเดียวในคราวเดียวกัน เพื่อนของฉันก็อยู่ข้างฉัน ท่านอุบาดะห์ได้ให้ทางเลือกกับกษัตริย์มูเกากิส 3 ทางด้วยกันนะครับ คือยอมรับนับถืออิสลาม หรือจะจ่ายยิซยะห์หรือจะต่อสู้ มูเกากิสก็ได้เลือกที่จะยุติการสู้รบด้วยการจ่ายยิซยะห์นะครับ และมูเกากิสก็ได้หันไปคุยกับที่ปรึกษาของเขาเองนะครับ เกี่ยวกับบุรุษท่านนี้ อุบาดะห์บินซอมิต มูเกากิสได้พูดออกมาจากใจเลยนะครับว่า ฉันกลัวรูปลักษณ์ของชายคนนั้น แต่ฉันกลัววิธีที่เขาพูดมากกว่า นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าวิธีการพูดของท่านอุบาดะห์บินซอมิตนั้นถือว่ามีพลังอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ามีเขาเรียกว่ามี power อย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ใช้เพียงคำพูดเท่านั้นในการพิชิตเอาชนะฝ่ายศัตรูได้ และต่อมาท่านอุบาดะห์ก็ได้ทำผลงานในการไปปิดล้อมเมืองอเล็กซานเดรีย และได้ใช้ยุทธการในการขุดสนามเพลาะเหมือนในอดีตที่เคยทำนะครับ หลังจากที่เข้ายึดครองอเล็กซานเดรียได้ ท่านอุบาดะห์ก็อยู่ในอียิปต์เพื่อช่วยอัมอิบนุลอาสสร้างเมืองและมัสยิด ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของอิสลาม หลังจากที่ท่านอุบาดะห์ได้ทำงานในอียิปต์ ท่านก็ได้ถูกท่านอุมัรส่งตัวไปช่วยมูอาวิยะห์โจมตีอาร์เมเนียในช่วงฤดูหนาวปีคริสตศักราชที่ 644 ซึ่งเป็นการพิชิตไปจนถึงแคว้นในอนาโตเลีย และเมื่อบั้นปลายชีวิตของซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับ ช่วงชีวิตของท่านนั้นได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการอย่างถาวรในฮอมส์ ท่านเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจอย่างยิ่งในทุกยุคทุกสมัยนะครับตั้งแต่สมัยของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านอุบาดะห์ได้ปฏิเสธข้อเสนอจนกว่าเขาจะตกลงที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำในปาเลสไตน์ท่านอุบาดะห์ได้อุทิศตนนะครับในการดำรงชีวิตไม่ว่าในพื้นที่ใดก็ตามท่านจะคอยสอน quran และสอนสุนนะห์ของท่านนบีแก่บรรดาผู้ที่เป็น muslim อยู่ตลอดชั่วชีวิตของท่านนะครับท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่อุทิศตนเพื่อศาสนาอย่างแท้จริงหลังจากยุคของท่านอุมัรต่อมาก็เป็นยุคของท่านอุสมานบินอัฟฟานท่านอุบาดะห์พร้อมด้วยสหายซอฮาบะห์ของท่านนบีมูฮำหมัดอย่างเช่นมิกดาดคอลิดบินวาลิดท่านอบูอุบัยดะห์พร้อมด้วยซอฮาบะห์ที่อยู่ในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ก็มีส่วนร่วมในการสร้างกองทัพเรือแห่งแรกของอิสลามนะครับต่อมาท่านมูอาวิยะห์และท่านอุบาดะห์ก็ได้ออกจากชายฝั่งมุ่งหน้าไปยังประเทศไซปรัสและก็ทำการพิชิตไซปรัสเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งกองกำลังของท่านมูอาวิยะห์และท่านอุบาดะห์ได้สยบกองทัพทหารไบแซนไทน์ได้สำเร็จนะครับซึ่งมีการสู้รบเนี่ยกล่าวกันว่ามีการสู้รบกันถึง50ครั้งนะครับที่เกิดขึ้นในไซปรัสนับตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่648ไปจนถึงปีคริสตศักราชที่650ท่านอุบาดะห์ได้ยอมรับการยอมจำนนของไซปรัสภายใต้เงื่อนไขที่ว่าพวกเขาละเว้นจากการเป็นศัตรูกับชาว muslim และแจ้งให้บรรดาหัวหน้าของพี่น้อง muslim ได้ทราบถึงการเคลื่อนไหวของฝ่ายโรมันไบแซนไทน์และจ่ายเงินให้เป็นยิซยะห์คริสตศักราชที่652เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์พิชิตไซปรัสเป็นครั้งที่2นะครับซึ่งเกาะไซปรัสได้ก่อกบฏต่อบรรดาพี่น้อง muslim ทำให้ท่านมูอาวิยะห์และท่านอุบาดะห์บินซอมิตนั้นทำการปราบปรามนะครับทำสงครามเป็นครั้งที่2และครั้งที่2นี้ก็ถือว่าเป็นสงครามที่ปะทุรุนแรงมากยิ่งกว่าครั้งแรกนะครับนับว่าเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ของซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับที่ได้เข้าร่วมสู้รบกับท่านนบีมูฮัมหมัดในทุกสมรภูมิไปจนกระทั่งถึงยุคสมัยของคอลิฟะห์อบูบักรคอลิฟะห์อุมัรและคอลิฟะห์อุสมานนะครับท่านอุบาดะห์ บินซอมิต เสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราชที่34นะครับณเมืองรอมละห์แผ่นดินชามซึ่งปัจจุบันนั้นอยู่ในประเทศซีเรียนะครับอินนาลิลลาห์ต้องบอกว่าท่านอุบาดะห์ บินซอมิตได้เข้าร่วมสัตยาบันและได้เข้าร่วมในสมรภูมิกับท่านนบีมูฮัมหมัดในทุกๆสมรภูมิและมีส่วนสำคัญในการพิชิตอียิปต์ในฐานะแม่ทัพกองหนุนที่ท่านอุมัรส่งไปพิชิตอียิปต์นะครับท่านมีส่วนสำคัญในการพิชิตแผ่นดินต่างๆร่วมกับพี่น้อง muslim นะครับ